อันเข้ามาแม่บริการร้องกันลำมีหลายอันพันอย่าง ลำนี่มีมาหลายอย่าง ลำอีหลีก็ได้ ลำเล่นเฮ็ดเป็น แม่นเสียลังลำก็เราพอฟังได้ เพิ่นว่าเฮ็ดให้สร้างย่างให้งามจังสมหมอลำใหญ่ ไล่กันบ่สั่งไล่เขาว่ามันตำต่อ ง้อกันบ่สั่งง้อมันเป็นด้ามเกี่ยว เที่ยวบ่สั่งเที่ยวมาผิดเวลา มาบ่สั่งมามาหาเหตุ เทศบ่สั่งเทศ เทศเสียเทศ เอาก่อนลำคือไปจั่งซั่น สิได้เงินหลวงพ่อบ่ ซี่บ่สร้างซี่ ซี่ความเว้าผู้ใหญ่ เพิ่นว่าลำก็ให้สร้างลำจังสมหมอลำได้ ไงกันบ่สร้างไงเขาว่าไงขอนยาง ข้างกันบ่สร้างข้างเขาว่าข้างบ่ไข่ ใส่กันบ่สร้างใส่เจ้าใส่เมียอยู่กำ เคยบ่ปะ ใส่กันบ่สร้างใส่เจ้าใส่เมียอยู่กำ หัวแล้วแสดงว่าเคยอยู่ ลำกันบ่สร้างลำเขาว่าลำผีบ้า กล้าบ่สร้างกล้า กล้าใส่หอกใส่ปืน เบือนกันบ่สร้างเบือน เบือนกันบ่สร้างเบือน เจ้าเบือนใส่ปลาเข็งเฒ่า เคยเห็นปลาเข็งเฒ่าบ่ เบือนกันบ่สร้างเบือน เจ้าเบือนใส่ปลาเข็งเฒ่า กองตายเด้นี่ปลา เอ้ย หลุมฝังศพเด้นี่ ตอนนี้ย่านตาย ย่าน ย่าน เบือนกันบ่สร้างเบือน เจ้าเบือนใส่ปลาเข็งเฒ่า บัดเดียวจริงแล้ว คืนเดียวได้นำเจ้า เต้ากะเดาซ้ำนั้น เต้ากะเดาซ้ำนั้น แห้งอายโลดบ่ถึง ที่ละว่าถึง ข้อยสิบอกกับป้าป๋านี่ละ ผู้แขวบ่ยังนี่ สุภาษิตเพิ่นว่าคันได้บายนมผู้สาวแล้ว จำไว้เด้อป๋าเด้อ คันได้กำนมผู้สาวแล้ว บ่ได้แทงเจ้าอย่าปล่อย เจ้าของนม เจ้าของนมเพิ่นสิปล่อย บักใจน้อยเฮ็ดบ่เป็นบ่ได้นอ เอ้ย โอ้ยนอ โอ้ยนอ นา
เนี่ยมันจังเป็นของแท้ บักธีรวัฒน์หอมจันทร์ฟ้าหัวครับ กำลังขึ้นมาแล้ว
กำลังขึ้นมา
เอ๊ะ มาตกโดนแล้วนี่ใหญ่แก่ดำเลย
โอ้ ตกซะ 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 ข่อยว่า